สมรว่าจบก็เดินไปที่ตั้งสำรับพลางก้มหน้าก้มตากินข้าวยังไม่สนใจใครทั้งหมดตาแป้นอุ้มแม่นเข้าห้องนอนจัดแจงให้นอนเรียบร้อยก็ออกมาพอดีได้ยินเสียงลูกสาวคนสุดท้องพูดกับแม่ยังไม่เกรงใจ หมู่นี้แม่ไม่ได้ออกไปไหนเฝ้าแต่ขุมทรัพย์อยู่แม่รู้หรือเปล่าอีไหมทำอะไรหล่อนเรียกพี่สาวมันทำอะไรเสียงแม่สั่นสะท้านไปปลุกมันแล้วถามมาดูทีหรือมันทำอะไรไอ้งวนเอาไปเที่ยวคุยว่าอีไหมไปกอดกับไอ้หิดที่โคนต้นหว้าหลังบ้านมันคงสบายองค์มาแล้วสิถึงนอนหลับยังไม่คิดจะตื่น ไอ้หิด แม้นอุทานถามตัวดีดูสิแม่เออแล้วแม่จะถามสมรเอ็งกินข้าวแล้วไปตามไอ้ชุดมาให้แม่ทีได้ไหมลูกไอ้ชุดหัวแตกเอ้าทำไมล่ะก็ฉันตีกระบาลมันเองเอ็งตีหัวอีเช้าหรือเอ็งตีหัวไอ้ชุดสมรหัวไอ้ชุดฉันตีมันเลือดนองตายจริงมันทำอะไรเองเอ้าแล้วกันแม่ถ้ามันไม่ทำอะไรอยู่ดีๆฉันจะไปตีกระบาลมันเล่นทำไมแม่คิดดูสิอย่าให้กูคิดเลยเอ็งเล่าให้แม่ฟังก็ฉันไปอาบน้ำที่ตินท่าใหญ่เด็กมันบอกใต้แพมีกุ้งชุมพวกเราไม่อยากได้กุ้งหรอกนอกจากจะไปสนุกกันคนตั้งเกือบยี่สิบไอ้ชุดก็งมกุ้งเหมือนกันแล้วมาทางไหนไม่รู้ตอนนั้นมันไม่ได้งมกุ้งแล้วมันถือโอกาสแตะอ่างฉันโถมึงยอมให้มันงมได้ฉันไปรู้อะไรเล่าพอรู้ว่ากุ้งของมันคืออะไรก็ฟาดกระบาลเปี้ยงลงไปเท่านั้นก็หัวแดงเหมือนน้ำหมากร้องเหมือนหมาเจ้าของเรื่องเล่ามาถึงตอนนี้ก็เกิดอารมณ์ขันเพราะวาดภาพที่ตนกระทำกับเจ้าชุดแจ่มชัดพอฉันอาบน้ำแล้วก็ไปร้านยายเช้าไอ้ชุดหลบไปไหนไม่รู้เจอไอ้งวนกำลังเล่นงานอีไหมมันว่าข้ายังไงอีหมอน ทุกคนเหลียวขวับเห็นสมัยยืนเด่นนุ่งผ้ากระโจมอกสีแดงตาลุกวาว ไอ้งวนไปซื้อก๋วยเตี๋ยวสามห่อสมรพูดยังไม่สะทกสะท้านมันว่าไอ้หิดห่อหนึ่งของมันห่อหนึ่งแล้วของเองห่อหนึ่งมันยังว่ากว่ายายเช้าจะผัดก๋วยเตี๋ยวเสร็จเองก็ได้ผัวแล้วเดี๋ยวนี้ไอ้งวนไอ้หิดยังอยู่ร้านยายเช้าหรือเปล่าอีหมอนมันจะไปไหนของมันได้ใครๆเขาว่าไอ้หิดไปเรียนล้วงกระเป๋ามาจากกรุงเทพแล้วก็ล้วงด่าเรื่อยมากูจะไปตีกระบาลมันเองจะไปกับกูไหมหมอนเอาเอาสิเรามันลูกยอดนี่ว่าสมัยหมุนตัวกลับเข้าห้องแล้วสวมเสื้อผ้าชุดเดิมกระทัดรัดก้าวออกมาจากห้องแม้นร้องถามเฮ้ยเอ็งจะไปไหนกันนี่มันจะบ้ากันไปถึงไหนแม่อย่ายุ่งฉันไม่ยุ่งเรื่องของแม่แต่เรื่องของฉันฉันต้องจัดการของฉันเอง ตาแป้นลุกขึ้นยืนได้ยินเสียงกระหึ่มจากลำคอของสมัยแก่แล้วอย่าเสือกทำงานอย่างอื่นเถอะพระอาจารย์ แม้นถลึงตาให้แป้นยุติแป้นก็หันเข้าหาเราขณะนั้นสมรคนสุดท้องหายเข้าไปในห้องหลังจากล้างมือลวกๆโผล่ออกมาอีกทีมีไม้คมแฝกควงมาสองอันแต่งตัวไม่ผิดพี่สาวไปแล้วถ้าเจอเจอต้องสั่งสอนนะไหมเดี๋ยวกูคุมหลังตีให้มันสำนึกตัวเออ ว่าแล้วสองพี่น้องก็ลงบันไดไปไม่เหลียวหลังตาแป้นหันมาถามแมนนี่คุณนายปล่อยให้ลูกสาวเป็นแม่เสือทั้งสองคนเทียวเลยใครจะไปห้ามมันเลือดพ่อมันเลือดไอ้ม่วงลงว่ามีไอ้เสือได้ก็ต้องมีอีเสือได้เหมือนกันอย่าไปห้ามมันเสียให้ยากเลย พี่กรุงเขามาจากบางกอก เป็นเสียงที่ก้องมาจากร้านยายเช้าผู้พูดพูดด้วยเสียงอ้อแอ พอมาถึงก็ยิงคนสะบั้นหันแหลกเพราะมือเขาแน่พวกเราที่เป็นเสือก็กลายเป็นสางไปเหม็นชิบหายระวังปากของมึงให้ดีไอ้งวนปากของฉันเรียบร้อยเสมอ งวนหันมาบอกพวกอย่างอ้อแอต่อ พนันกันไหมเล่าอะไรต้องมีอะไรมันล่มหมดแล้วไอ้หิดไม่มีทางเป็นอื่นได้นอกจากลูกเขยยายแมน ถ้อยคำเจ้างวนดังออกไปข้างนอกพี่น้องสองเสือบุกสวบเข้ามาก็พอดีได้ยินเสียงเจ้าหิดดังขึ้น แม่โอ้ยมันนุ่มไปทั้งตัว ยังไม่ทันขาดคำสมรก็ร้องบอกพี่สาว ตีมันไหมอย่าเอาแม่มันไว้สมัยปรีเขาหามหิตหรือไอหิตของร่อนพร้อมกันแล้วสมรก็ถึงตัวเจ้างวนมันเป็นการตีที่ไม่มีพิธีรีตองอะไรผิดกว่าธรรมดาก็คือคนตีเลือกเอากระบาลของอีกฝ่ายหนึ่งและตีทีละโครมล้วนแต่หนักหน่วง มหิตยกมือรับข้างหนึ่งพอโดนเขาจังหนับมือก็ห้อยแล้วถูกเขาอีกพับหนึ่งใต้กรามซ้ายก็ห้อยโหนลงมาจากเก้าอี้แล้วคานเข้าใต้โต๊ะเจ้างวนไม่ทันระวังตัวโครมแรกที่สมรสาดไม้คมแฝกเข้าใส่ก็เจาะหน้าผากเขาให้เลือดแดงฉานทันทีเจ้างวนก็ส่งเสียงนักเลงแบบนอนให้หมาเลียปาก อ๋อกลัวแล้วจ้ากลัวแล้วจ้ากลัวแล้วกลัวแล้วจ้ามือไม่ทันพนมแต่หันหลังให้สมรก็เลยเหวี่ยงเขาให้สุดแรงเกิดแล้วร่างทางล่างของงวนก็แอ่นวิ่งโล่ไปหมอบคาธรณีประตูสมัยพยายามกระชากมหิตออกจากใต้โต๊ะเพื่อจะกระหน่ำให้สะใจพลันทุกคนก็ได้ยินเสียงทุ้มๆนุ่มนวลดังขึ้น สมรสมัยน้องพี่ถ้าสัตว์สองตัวนี้จะตายขอให้ตายด้วยมือคนอื่นไม่อย่างนั้นน้องต้องได้รับความเดือดร้อน เฮียตัวใหญ่มาแล้วสมรร้องอย่างบ้าเลือดอีหมอนหยุดนะสมัยตวาดนั่นพี่นะนั่นพี่เรา กรุงศรีวิไลเดินเข้าหาสมรน้องสุดท้องสมรเตรียมต้อนรับด้วยไม้คมแฝกแต่หน้าตาพี่ชายยิ้มแช่มชื่นหน้าตาหล่อเหลาไม่เห็นมีอะไรดุร้ายเลย ไอ้หมอนพี่ชายพูดอย่างกันเองไอ้ผีนั่นมันจะตายด้วยมือน้องอยู่แล้วเอาไม้มาให้พี่เสียน้องพี่ไม่อยากให้น้องเป็นผู้ร้ายฆ่าคนตายลูกพ่อทุกคนเป็นลูกยอดทั้งนั้นแต่เราต้องไม่เป็นผู้ร้ายฆ่าคนตายนะน้องนะ สมรยืนตาค้างพูดอะไรไม่ออกเสียงพี่ชายอ่อนโยนไพเราะจับใจหน้าตาพี่ชายไม่เหี้ยมโหดพี่ชายเดินเข้ามาพร้อมแบมือขอไม้คมแฝกที่อยู่ในมืออันแข็งแกร่งของน้องสุดท้องก็น่าประหลาดที่ทุกคนได้เห็นสมรยิ้มกับพี่ชายแล้วส่งอาวุธคู่มือให้ง่ายๆพี่ชายรับมาแล้วโยนไปเสียทางหนึ่งพลางกอดคอน้องสาวเขาไว้ ไอ้หมอนเขาพูดพลางขยี้ผมน้องสาว น้องมันเก่งเหลือใจเก่งจริงๆว่ะว่าแล้วก็รั้งน้องสาวสุดท้องมาหาพี่สาวที่ยืนตะลึงอยู่ สมัยก็ว่าง่ายเอาไม้มาให้พี่เถอะอะไรที่เราทำกันนี่นะมันต้องถูกต้องทั้งนั้นพี่รู้ดีทั้งหมดที่มานี่ก็นับว่าเป็นการสั่งสอนที่ดีแล้วสมัยส่งไม้ให้พี่หรือจะรับรองว่าไม้อยู่ในมือแล้วสมัยจะไม่อาละวาดอีกจ้าเขาหันมาทางสมร พี่เห็นสมัยแต่ยังไม่เห็นน้องนุชสุดท้องคนนี้เลย สมรทำอะไรไม่ถูกไหนใครว่าพี่กรุงเป็นคนเลวร้ายหน้าตาก็หล่อเหลาอารมณ์ก็ดีใจก็ดีสมรถูกอุ้มขึ้นไปนั่งบนเคาน์เตอร์ซึ่งจวนจะพังไม่พังแหล่ของยายเช้า อ้วนตัวหนักหน้าดุแต่ก็น่าเอ็นดูดีเก่งที่รักษาชื่อเสียงพวกเราไว้ได้สมรหัวเราะพี่กรุงดูหน่อยได้ไหมจ๊ะสมรยิ้มไออายพี่ชายจับลงมาจากที่นั่งแล้วว่า คนดีจะอยู่บ้านกลางของเราคนเลวอย่าเอาไว้พี่มีเรื่องจะพูดกับน้องๆเยอะแยะพี่จะให้ลาภน้องๆให้สุดเหวี่ยงทีเดียวจำไว้ว่าแม้เราจะลูกคนละแม่แต่เราก็พ่อเดียวกันพ่อมีเงินมีทองพี่ไม่ต้องการมาแย่งชิงหรือทำลายน้องพี่มาเพื่อรวมพี่น้องเป็นหนึ่งเดียวกันถ้าเราเป็นไม้กอเดียวกันได้บ้านกลางเป็นของเราและเราต้องเป็นคนดีด้วย เด็กสาวทั้งสองพูดอะไรไม่ออกพี่ชายโอบกอดเอวทั้งสองไว้แล้วพาเดินออกไปจากร้านหลังจากหันมาสั่งว่าอะไรเสียหายเพราะน้องทั้งสองให้ไปเก็บเงินที่เขาแล้วก็ขอแรงให้ใครที่เริ่มนับถือเขาช่วยเตะไอ้หนุ่มสองคนออกไปเสียจากร้านด้วยปรากฏภายหลังว่าเจ้าสองคนโดนเตะขนาดหนักจนถึงกับคลาน สามพี่น้องเดินกอดกันพี่ชายอยู่กลางน้องสาวขนาบข้างแต่ไม่กล้าพูดอะไรเพราะยังตะขิดตะขวงใจ เราไม่มีทางเป็นศัตรูกันได้หรอกเพราะเราเกิดมาในสกุลเดียวกันแม่ของพี่ไม่ใช่แม่ของน้องและแม่ของน้องก็ไม่ใช่แม่ของพี่แต่พ่อของพี่และพ่อของน้องเป็นคนเดียวกันเราต้องรักกันเราจะยอมให้ใครคนหนึ่งคนใดของเราได้รับความเดือดร้อนไม่ได้พี่ยังไม่อยากพูดอะไรมากแต่พี่สาบานได้ว่าพี่ไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำลายความสุขของน้องสิ่งใดอยากได้บอกพี่พี่ให้หมดแต่ต้องสัญญาว่าเมื่อให้ไปแล้วตัวเองต้องรักษาไว้ให้ดี สมัยพยายามกัดกรามเพื่อสกัดกั้นน้ำตาสมรสะอื้นเมื่อถึงประตูบ้านพี่ชายกอดน้องสุดท้องไว้ ไหนเองแก้มให้พี่หอมทีละเมื่อเล็กๆเคยขี่คอพี่ไปไหนตอนไหนมานะสมรผวาเขากอดพี่ชายยังหมดแรงทิฐิ กรุงกรุงหมอนไม่ลืมหรอกกรุงพี่ก็เป็นพี่หมอนเคยขี่คอพี่ข้ามคลองนับครั้งไม่ถ้วนแล้วมันมีอะไรมาโกรธมาเกลียดพี่จ๊ะคุณสมร สมรหัวเราะทั้งน้ำตากอดพี่ชายแน่นเงยหน้าขึ้นฉอเราะ กรุงไม่เกลียดหมอนนะจ๊ะโถแม่เจ้าประคุณใครบอกแล้วใหม่ละจ๊ะมันก็เหมือนกันละจ๊ะแต่ว่าทำไงดีพรุ่งนี้กลางวันกลางวันได้พบกันไหมไปหาพี่ที่บ้านได้ไหมพ่อตีตายห่าสมรพึมพำด้วยความพลั่นพลึงเอาไม้คมแฝกไปด้วยถ้าพ่อตีหรือพ่อด่าน้องสองคนตีพี่เลย เมื่อนัดหมายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็จากกันกรุงศรีวิไลรู้สึกเหมือนได้ลาภลอยก้อนมหึมาอิ่มใจยังบอกไม่ถูกหลังส่งน้องสาวแล้วก็ตรงกลับบ้านเล่าเรื่องให้พ่อฟัง การใช้ความภาคเพียรมานานแล้วที่จะตัดลูกสาวอันเกิดจากนางแมนให้ขาดรวมทั้งลูกชายด้วยแต่แท้จริงในส่วนลึกของจิตใจเขาเองรู้ดีมันไม่ขาดไปได้ง่ายๆแม้จะใช้ความเด็ดเดี่ยวสักเพียงไรก็ตามเมื่อกรุงกลับบ้านในก้านศรีวิไลอบอุ่นขึ้นมาทันทีทันใดรู้ว่าชีวิตไม่ได้ถูกทอดทิ้งให้เปล่าเปลี่ยวเดียวดายเหมือนวันที่ผ่านมาซึ่งมีแต่ความว้าเหว่หมดหวังพร้อมกันก็ได้ศึกษาชีวิตและความเป็นไปของตัวเองในที่สุดก็เห็นได้ชัดว่าวัยชราคือวัยของความเสื่อมมันเสื่อมไปเสียหมดทุกอย่างเสื่อมความเชื่อมั่นศรัทธาอำนาจบริวารยิ่งถูกโจมตีอย่างหนักทั้งอาวุธและสิ่งแวดล้อมความแข็งแกร่งยังคนใจเพชรเท่านั้นที่ทำให้ยืนหยัดอยู่ได้เงินทองไร่นาสาโททั้งหลายไม่ได้ช่วยอะไรเลยกลับเป็นภัยแก่ตัวเองเสียอีกกรุงศรีวิไลไม่ได้กลับมาอย่างลูกร้ายธาตุอันดีงามของแม่ยังอยู่เต็มตัวมีความเมตตามีศีลธรรมมีความนึกคิดกว้างไกลมีความสุขุมนุ่มลึกรักชื่อเสียงวงตระกูลไม่ถือเขาถือเรามันเป็นความอบอุ่นที่บอกไม่ถูก เมื่อลูกชายกล่าวจบก็ให้คำแนะนำพ่อต่อไป พ่ออย่าเกลี้ยกล่อมกับมันนะจิตใจมันหันเหเร่รวนเอาแน่ไม่ได้ฉันเชื่อว่าเด็กเหล่านี้ยังมีความกลัวพ่ออยู่มันกลัวจริงๆ เราเองเห็นฤทธิ์ของแม่เลี้ยงเองหรือยังเฮ้ยไอ้หนูฉันทดสอบด้วยตัวเองและด้วยของจริงฉันรู้ทั้งหมดแม่แม้นเป็นไม้แก่มีความเชื่อมั่นและยึดถือสิ่งผิดมีความประพฤติเสียหายยังแก้ไขไม่ได้และเป็นมานานแล้วก็ให้เสียแต่แม่แม้นคนเดียวลูกอย่าให้เสียนี่ฉันเป็นห่วงไอ้แม่นอีกคนแต่ก็ยังมีหวังเอ็งคิดยังไงลูก ไอ้พวกหัวไม้ในบ้านเรามันหาคนจริงไม่ได้เหลือแต่พวกปากข่อยปากปูเว้นเสียแต่บ้านอื่นฉันยังไม่รู้คนบ้านเราอาจไปชักเอาคนบ้านอื่นมาแผงฤทธิ์อีกเมื่อไหร่ก็ได้เรายังไม่รู้กำนันผู้ใหญ่บ้านยังลังเล มันร้ายทั้งคู่เขารวยเพราะโจรเขาต้องอยู่ข้างหลังโจรล่ำไปถ้าไอ้แม่นขาดคนหนุนหลังมันกำแหงไปได้ไม่นานเท่าไหร่ไอ้แม่นจะได้รับการอบรมทั้งน้ำผึ้งทั้งหวายฉันจะเอาน้องคนนี้ให้อยู่ อีใหม่มีเสียคนไปแล้วเหรอยังพ่อฝนเล่าให้ฟังว่าหวุดหวิดเต็มทีแล้วนี่พ่อคิดอย่างไรถ้าฉันจะบอกพ่อว่าในฝนของฉันเขาเกิดรักสมัยเขาแล้ว เอ็งเชื่อว่าเขาเป็นคนดีเหรอเขาก็ร้ายเหมือนกันแต่ยังไม่เสียคนและพร้อมจะเป็นคนดีเมื่อไหร่ก็ได้ ไอ้หนูเอ็งพูดมาเสียอย่างนี้พ่อก็เบาใจเพราะเอ็งเป็นคนดีที่ไหนจะคบคนร้ายเอ็งทำอะไรให้มันเรียบร้อยไปเถอะแล้วยกให้ฝนเขาเสียดีกว่าให้อีใหม่มันติดนิสัยแม่เที่ยวเร่ร่อนเหมือนคนชั่วแล้วอีหมอนเล่าแม่คนนั้นก็ดุจริงแต่ใจอ่อนมันก็ใจอ่อนด้วยกันทั้งคู่แหละพ่อเพราะมันเป็นผู้หญิงถึงยังไงจิตใจมันถ้าเราเข้าถึงสักหน่อยแต่ก็อย่างที่ว่ากันไม้ยังอ่อนอยู่ ข้าคิดถึงแม่ยังเสียจริงๆแกเริ่มพึมพำ ตาแป้นเริ่มต้นไม่สบายใจเมื่อเห็นสองพี่น้องกลับขึ้นมาแม้นถามลูกสาวทันทีเป็นยังไงความไปแค่ไหน ตีเสียช่ำมือสมัยตอบ เมื่อตะกี้กระเดือกข้าวไม่ลงคอตอนนี้หัวอกหัวใจสว่างดีแล้วไหมกินข้าวกันดีกว่าน้องสาวชวนไปเอาก็เอาสมรไปยกสำรับกับข้าวออกมาอีกรอบสมัยโผล่เข้าไปในห้องของพี่ชายแล้วทั้งแม่และพระอาจารย์ก็ได้ยินเสียงสมัยพูดหนักๆอย่างเจ็บใจ ไอ้แม่นเหมือนหมาตัวหนึ่งผู้ชายหมาหมาอย่างนี้ก็มีด้วยอาจารย์แป้นสะดุ้งอีกเพราะสงสัยว่าเสียงที่ด่านั้นคงจะไม่ตั้งใจเล่นงานพี่ชายจริงๆแม้นรู้เชิงก็เปรยออกมา จะเอาอะไรกับมันมันเมาจนเกือบไม่รู้ว่าตัวของตัวเป็นใครแล้วเดี๋ยวนี้เห็นเมาเช้าเมาเย็นว่าแล้วสมัยก็ก้าวไปที่ระเบียงตรงไปยังสำรับกับข้าวแม้นนั่งนิ่งมองลูกสาวด้วยสายตาเลื่อนลอยอาจารย์แป้นย่องเข้าห้องไป คนมาอาศัยอยู่เขาทำอะไรมั่งนะไหมน้องสาวถามพี่สาวเสียงดังยังไม่เกรงใจแม่ข้าก็ไม่รู้ นี่มึงกำลังลุมด่ากูเหรอแม้นแผดเสียงออกมาเน่แม่ใครว่าอะไรใครไปด่าแม่ได้ที่มึงแดกเข้าไปหมับหมับอยู่นั่นนะใครวะใครเป็นคนหามึงไปได้ฤทธิ์เดชมาจากไหนถึงมาตั้งข้อเอากับกูอย่างนี้แม่สมอนขึ้นเสียงเอากับแม่แต่ไม่แผดดังเท่าแต่ก่อนนี้ไม่มีใครเขากล้าว่าเราเลยแต่เดี๋ยวนี้พวกเราถูกเขาด่าจมไปเลยแม่ก็ใครล่ะก็ใครล่ะแม่สมัยกลางบ้างเราจะทำยังไงไม่ให้เขาด่าล่ะแม่ข้าขอถามว่าก็ใครล่ะให้มันรู้ไปสักรายเถอะนะก็ทั้งนั้นแหละแม่แต่เขาไม่กล้าด่าเราตรงๆหรือให้เราได้ยินซึ่งหน้า แม้นยืนเท้าเอวกลางนอกชานอารมณ์เริ่มหงุดหงิด เขาเรียกว่าทีใครทีมันแล้ววันของมันก็เป็นของมันไปวันของเราก็ทีของเรานี่พวกของเราลมหายตายจากไปเพียงคนสองคนยังถึงแค่นี้แต่มันไม่ยักนึกกันว่าวันหนึ่งพวกมันจะถูกถลกหนังหัวจำหน้ามันไว้ตราหน้ามันไว้แม่ไม่ยอมให้มันลอยนวลได้นานหรอกเดี๋ยวนี้ใครๆก็พูดกันถึงพวกบ้านโน้นสมรเสนอขึ้นบ้างแล้วก็เป็นที่รู้กันว่าถ้าบ้านโน้นย่อมหมายถึงบ้านใหญ่ทันใดฟ้าก็ผ่าแม้นกระทืบเท้าเล่าเล่าบนชานมึงอย่าเอาเรื่องไอ้บ้านชิบหายนั่นมาเอ่ยให้เป็นเสนียดจันไรบ้านกูนะสมรมันเที่ยวเสือกรู้เสือกเห็นสมัยสอดขึ้นบ้างให้มันเล่าไม่ดีหรอแม่ว่าคนมันพูดยังไงบ้างหมู่นี้แม่ไม่ได้ออกไปไหนเลยพวกพ้องแม่เขาก็ไม่รู้จะเล่าให้ใครฟังเอาอีหมอนเล่าไป เล่าให้ฟังแล้วแม่กลับมาด่าหมอนมันจะดีหรอแม่เล่าว่าคนอื่นเขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วแม่กลับมาเล่นงานอย่างกับว่าหมอนด่าแม่ไม่ถูกหูไม่หนักใจเขาจะหันมากระทืบหมอนเขานะ พวกตะพูแม่สมัยแกล้งพูดโถไอเดนหมาแดกคนเป็นแม่ร้องมันยังไม่ตายนี่แม่มันก็เห่าได้เดี๋ยวนี้อ้วนท้วนสลงใหม่ลือกันว่าไอ้จัวกำลังเปิดร้านใหม่ด้วยแม่วันหนึ่งไอ้พวกนี้ต้องตายโหงลงเองว่าไอ้พวกนี้ด่าแม่แล้วก็อย่าหวังซะเลยแม่จะลืมเองอย่าเพิ่งดูถูกแม่ทุกวันนี้เองมีความสุขสบายมีเงินทองใช้จ่ายไม่อนาถรเพราะใครไม่ใช่เพราะแม่ของเองหรอกเหรอแม่เป็นผู้หญิงก็จริงแต่มีเขี้ยวมีเล็บเหมือนหนังเสือดาวเหมือนกัน สมัยกับสมรสบตากันเราก้มหน้าก้มตากินข้าวต่ออย่างอร็ดอร่อยปล่อยให้แม่ด่าไปตามอารมณ์ร้ายพออิ่มก็ช่วยกันเก็บถ้วยชามช่วยกันล้างที่โอ่งน้ำปลายระเบียง สมรเอ็งจะไปนอนบ้านน้าปิ่นหรือนอนที่นี่ฉันจะนอนห้องฉันสมรตอบขี้เกียจไปหมู่นี้มันมีอะไรไม่ดีหลายอย่างพวกที่เขาเกลียดเราแต่ก่อนเขาก็กลับมาอยู่บ้านเรามันเห็นหน้าเราถ้าไม่ด่าหมาก็ด่าเป็ดด่าไก่กระเทือนเราเล่น ใจเย็นไว้ก่อนสมรพี่สาวพูดยังเริ่มเห็นใจกันละกันเอาไว้พรุ่งนี้อืม เสร็จแล้วสองสี่พี่น้องก็เข้าห้องนุ่งกระโจมอกมีผ้าผัดและผ้าเช็ดตัวหิ้วกระป๋องคนละใบลงจากเรือนไปถึงตีนท่า พอถึงสมัยก็นั่งเหยียดขายาวมองดูพระจันทร์ครึ่งซีกลอยคว้างอยู่กลางหาวส่วนสมรกระโจนลงน้ำไปถ้อยคำพี่ชายยังก้องอยู่ในหูมันจับใจยังบอกไม่ถูกทั้งยังมีความสงสัยว่าเขาจะพูดด้วยความเอ็นดูจริงหรือเขาเป็นลูกเมียหลวงเราเป็นลูกเมียน้อยแม่ก็ทำอะไรแสนจะไม่ดีไว้จนรู้กันทั่วเขาจะรักเขาจะเอ็นดูเราได้อย่างไรกันแต่หล่อนก็ต้องคิดอีกเหมือนกันว่าถ้าเขาแกล้งทำเขาจะทำไปเพื่ออะไรถ้าเพื่อหวังอย่างผู้ชายทั่วๆไปมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะเป็นลูกพ่อเดียวกันใครมันจะบ้าพอเอาน้องทำเมียความคิดของสมัยฟุ้งซ่านแต่ยิ่งคิดไปก็ยิ่งเป็นการดีแก่ตัวเองเพราะเกิดความเชื่อถือพี่ต่างแม่ชื่นใจที่ว่ากรุงถือว่ายังไงเสียก็เป็นพี่น้องกันใช้นามสกุลเดียวกันต้องช่วยกันรักษาวงศกุลมิให้เสียหายความจริงตั้งแต่จำความได้ก็ยังนึกไม่ออกว่าเคยถูกพี่ตีหรือเปล่าเคยทะเลาะวิวาทกันหรือเปล่า สมรขาวโพลนขึ้นจากน้ำแล้วนั่งถูสบู่อย่างสบายใจเฉิบบ้าง สมรเอ็งรู้ตัวหรือเปล่านับวันจะเป็นสาวสมัยเตือนอย่างผู้ใหญ่เอ็งจะมาแก้ผ้าอาบน้ำอย่างนี้ไม่ได้นะก็เปล่าไม่มีใครเห็นอาบอย่างนี้มันสบายดีนี่เอ็งโตขึ้นทุกวันอย่าเผลอตัวว่าเป็นเด็กสิพูดเข้าทีน้องสาวชมพลางหัวเราะ ถึงยังไงเราก็เป็นพี่น้องกันเหมือนที่กรุงพูดเปียบเลยก็มันจริงอย่างนั้นเสียด้วยทีแรกข้าพูดไม่ถูกเดี๋ยวนี้พูดได้อย่างพี่กรุงเพราะมันจริงอย่างนั้นมาหันหลังมาเดี๋ยวถูหลังให้ เรื่องอะไรถึงได้พูดเหมือนเกิดมารักหมอนเข้าข้าก็รักเองมานานแล้วเราลูกพ่อเดียวกันแม่เดียวกันแต่บางทีเองแก่นเสียจนข้าหมั่นไส้ทำไมไม่คิดว่าหมอนเป็นน้องล่ะ <laughs> พี่สาวหัวเราะพลางถูหลังให้น้องสาวซึ่งประเดี๋ยวเดียวก็ล้มแผะลงบนตักของพี่สาว พี่เคยมีผัวหรือยังไหม วันนี้พี่เกือบชิบหายเกือบไปยังวุดวิดทีเดียวแต่ยังหรอกพี่ไม่ยอมใครง่ายๆเองก็อย่ายอมใครง่ายๆนะสมร นอกจากมันฉุดเท่านั้นแหละตัวต่อตัวนั่นเหรอเย็นใจได้หมอนไม่ยอมใครหรอกพี่ดีแล้วพี่สาวว่าพลางเอามือจับแก้มน้องสาวลูบคลำเล่นพี่กรุงว่าเราเจ็บแสบแต่เขาไม่ได้ด่าเรานะหมอนรู้เขารักเรานะพี่เนอะเขาจูบพี่จูบหมอนยังไงยังไงพรุ่งนี้เราก็ต้องไปแหละถึงหมอนจะกลัวพ่อทุ่มด้วยกระโถนแต่พี่กรุงเขารับรองเราไปไม่เห็นมันจะเสียหายอะไรเลยเสี่ยงกระโถนพ่อนิดเดียวแต่อย่าให้แม่รู้แล้วกันรู้ก็รู้เท่านั้นเองสมอนปล่อยเต็มที่เราเองอย่าพูดอะไรหยาบๆอย่างนี้เป็นอันขาดพี่ขอร้องเสียทีเถอะอย่าเป็นผู้ชายมันเป็นไปไม่ได้หรอกโอ้โหนี่อะไรเนี่ยอีบ้า พี่สาวตีมือผัวจับเล่นทำไมเนี่ยเออนี่เนี่ยสมรเมื่อกี้ยังว่าอะไรกระทบแม่พี่รู้หรือเปล่าไหมแม่ได้ผัวใหม่อีกแล้วนะแต่ก่อนนะกูไม่เอาเรื่องพี่สาวพูดด้วยอารมณ์รุนแรงแต่เดี๋ยวนี้กูรู้จักอายคนอายหมามันบ้างแล้วใครล่ะผัวใหม่แม่ก็อาจารย์แป้นนั่นไงเล่าทำไมเองรู้ไม่รู้อย่างเดียวเห็นเสียจนนับครั้งไม่ถ้วนไม่ว่ากลางวันกลางคืนเองเอาไปบอกใครหรือเปล่าบอกให้หาขึ้นสิพี่สาวตบปากแรงกว่าธรรมดา ขับบอกแล้วไงไม่ให้พูดอย่างนี้อีกแทนที่สมรจะโกรธกลับจับมือพี่สาวไปแนบกับอกผุดผ่องซึ่งกำลังเจริญงอกงามยังไม่มีใครรู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ เออทีนี้ไม่พูดอีกแล้วใหม่รู้หรือเปล่าไอ้ชุดเอาไปพูดยังไงมันว่ามันมีเมียแก่แต่สาวๆก็สวยสู้ไม่ได้มันว่ามันได้เมียอย่างนี้ดีกว่าคนอื่นเพราะมีตังค์ใช้ด้วยมันจะว่าใครสิอีกล่ะมันบอกว่าแก่อย่างนี้ที่เด็ดนักก็แม่เราไงแก่กว่าแม่มันอีกฮะมันพูดอย่างนั้นจริงเหรอสมัยร้องด้วยความตกใจโธ่สมัยจะรู้อะไรเรามันก็สนุกแล้วก็นอนหลับเหมือนตายไม่เหมือนฉันหรอกหมอนเห็นทั้งนั้นแต่ทำอะไรไม่ได้พูดอะไรไม่ได้ที่แคร่ใต้ต้นมะม่วงนับครั้งนับหนไม่ถ้วนแล้วยังให้มันปีนหน้าต่างขึ้นไปหาอีกไอ้ชุดแก่กว่าพี่กี่ปีหึ สมัยอยากร้องไห้แล้วสะกดกั้นลำพันออกมา มันทำให้ข้านึกถึงพ่อทำไมทำไมเมื่อพ่อไล่แม่มาเสียจากเรือนใหญ่มันก็เพราะเรื่องอย่างนี้พ่อบอกแม่ว่าอย่าสัมสอนเมื่อแม่อยากมีผัวก็ให้มีเป็นตัวเป็นตนใช่แล้วมันก็เป็นตัวเป็นตนทุกทีสมรถอนใจเฮือก พ่อว่าพ่อจะไม่ว่าอะไรเลยเพราะพ่อแก่แล้วแต่แม่ก็ไม่ยอมเชื่อเรื่องก็เป็นอย่างนี้พี่อยากให้ไอ้แป้นเป็นผัวแม่ให้เต็มตัวเสียทีพ่อคงไม่ว่าหรอกเพราะตัดแม่ขาดไปแล้วเราจะพลอยขาดไปด้วยยังยังสมรร้องด้วยความมั่นใจ ยังไงพี่กรุงก็ว่าไม่มีใครทิ้งเราให้ขาดลอยเหมือนว่าวหรอกพี่ก็ดูกันไปก่อนเดี๋ยวนี้พี่อยากเป็นคนช่างคิดเหมือนกันลงน้ำเถิดเราขึ้นมาเดี๋ยวหมอนถูกที่ใครให้ สมรยิ้มกับน้องสาวแล้วถอดผ้ากระโจนลงน้ำไป โอ้โห น้องสาวคลางเบาๆ